พระสีวลีเถระ ท่านเป็นโอรสของพระนางสุปวาสา พระราชธิดาแห่งเมืองโกลิยะ แต่ด้วยวิบากกรรมในอดีตชาติ เคยล้อมเมืองข้าศึกไว้นานถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือน เจ็ดวัน ทำให้ชาวเมืองอดอยาก ส่งผลให้ท่านต้องอยู่ในครรภ์พระมารดา นานถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือน เจ็ดวัน เมื่อถึงกำหนดคลอด พระมารดาเสวยทุกขเวทนาอย่างหนัก พระสวามีจึงไปกราบทูลขอพรจากพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสประทานพรว่า ขอพระนางสุปวาสาจงเป็นหญิงมีความสุข ปราศจากโรคาพยาธิ ประสูติพระราชโอรสผู้หาโรคมิได้เถิด ด้วยพุทธานุภาพ ทันทีที่สิ้นพระดำรัส พระนางก็ประสูติพระสีวลีออกมาอย่างง่ายดาย ราวกับน้ำไหลออกจากหม้อ เนื่องจากอยู่ในท้องมานานถึงเจ็ดปี เมื่อประสูติออกมา ท่านจึงมีร่างกายแข็งแรง และสามารถพูดคุยได้ทันที พระสารีบุตรเถระได้รับฉันทานุมัติให้เป็นพระอุปัชฌาย์ ในขณะที่กำลังปลงผมครั้งแรก ท่านได้รับกรรมฐานจากพระสารีบุตร ให้พิจารณาความทุกข์ของการเกิดและการอยู่ในครรภ์ เมื่อจรดมีดโกนลงครั้งที่หนึ่ง ท่านบรรลุเป็นพระโสดาบัน เมื่อจรดมีดโกนลงครั้งที่สอง ท่านบรรลุเป็นพระสกทาคามี เมื่อจรดมีดโกนลงครั้งที่สาม ท่านบรรลุเป็นพระอนาคามี และเมื่อโกนผมเสร็จ ท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันที หลังจากบวชแล้ว ไม่ว่าพระสีวลีจะเดินทางไปที่แห่งใด ท่านมักจะบันดาลให้เกิดลาภสักการะ อาหารการกิน และสิ่งของเครื่องใช้แก่หมู่สงฆ์อย่างสมบูรณ์เสมอ แม้ในถิ่นทุรกันดารหรือกลางป่าเขา เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็จะนำข้าวปลาอาหารมาถวายท่านมิได้ขาด ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงพาภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เดินทางผ่านทางทุรกันดาร พระอานนท์กังวลเรื่องอาหารขบฉัน พระพุทธองค์จึงตรัสถามว่า สีวลีมาด้วยหรือไม่ เมื่อทราบว่ามาด้วย พระองค์จึงตรัสว่า ไม่ต้องกังวล เพราะบุญบารมีของพระสีวลีจะทำให้มีอาหารเพียงพอสำหรับทุกคน ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะในทาง ผู้มีลาภมาก